สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็เช้านี้นะฮะ พอดีเปิดเกมมานะฮะกำลังจะออกไปปั่นจักรยานนะฮะ ขึ้นยิมก่อนเอ้ยไม่ใช่นะครับ แป๊บหนึ่ง <laughs> ยิมมันว่างเว้ยนะครับ ก็บังเอิญว่ามีฟีเจอร์ใหม่มาแล้วนะครับนี่นะฮะเราสามารถเลือกภาษานะฮะ ในเกมได้แล้วนะครับ นะฮะคือสำหรับ iOS ไม่มีปัญหา iOS เขาสามารถเลือกภาษาในเกม แล้วก็ภาษาในเครื่องเนี่ยแตกต่างกันได้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ภาษาในเครื่องของผมนะ ผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเกมผมเลยเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แต่ทีนี้ นะฮะ เราสามารถเลือกภาษาในเกมนี่ฮะ นี่ฮะ ได้แล้วได้แล้วนะฮะก็กดไปที่เมนูลูกบอลนะฮะ กดไปที่ setting ครับ นี่ฮะ language ครับ use device setting ก็คือเป็นไปตามภาษาของเครื่อง ทีนี้เราสามารถเลือกภาษาไทยได้ อย่าไปเลือกภาษาอื่นนะแก ไม่รับผิดชอบนะเว้ย อ่านไม่ออก นี่ แล้วมันก็จะจอมืดอย่างนี้แหละ <laughs> บั๊กปะวะ นะฮะ มันก็จะโหลดเกมใหม่แล้วมาแล้ว นะครับ คืออย่างนี้บางคนที่ผมบอกว่า เอ๊ะทำไม คือผมชอบใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็เลยไม่เป็นไรนะฮะ นี่มันก็เป็นภาษาไทยแล้ว เห็นไหม นี่ นะฮะ ปึ๊บ นะ ทีเนี้ยผมไม่ชอบภาษาไทยนะครับ ผมก็ใช้ภาษาเครื่องนั่นแหละนะครับ นี่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ นะครับก็สำหรับใครที่เครื่องเป็นภาษาไทย แต่เปลี่ยนเป็นภาษาอยากเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ก็ได้นะครับ เพราะว่า จาก Community Day ที่ผ่านมานะครับ ก็มีปัญหาทางเรื่องภาษาที่แปลผิดแปลถูกนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง การหาข้อมูลนะครับ การหาข้อมูล หรือว่าการ search เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษมันทำได้เยอะกว่านะครับ ภาษาอังกฤษมันทำได้เยอะกว่าอย่างที่ผมเคยรีวิวการค้นหาโปเกมอนไปนะครับ มันเยอะมันทำได้เยอะกว่าด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีโปรแกรมที่ใช้เช็ค IV ได้นะครับ ที่แคปหน้าจอไปเช็ค IV ได้ ถ้าเป็นภาษาไทย เช็คไม่ได้ครับผมนะฮะเช็คไม่ได้ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ฮะฟีเจอร์นี้เปลี่ยนภาษาได้แล้วนะฮะเปลี่ยนภาษาได้แล้วนะจ๊ะนี่วงให้ดูหน่อย เปลี่ยนภาษาได้แล้ว นะฮะใครที่ใช้เครื่องภาษาไทยอยากเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับภาษาอังกฤษในเกมไม่ได้ยากเลยนะฮะฝึกเราไปด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ฝึกอ่านจนเข้าใจอะนะฮะ บางอันยังงงอยู่เลย <laughs> แต่ก็เป็นการฝึกครับมันยุคนี้แล้วครับปีนี้ปี 2022 แล้วใช่ไหม เรายังจะบอกว่าผมไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องผมว่าโอ้โห ถ้าเป็นคนรุ่นผมเนี่ยยังโอเคนะ อายุจะ50อะไรเงี้ยนะ ก็พอเข้าใจได้แต่ว่าคนรุ่นใหม่มันไม่น่าใช่แล้วมั้งครับ นะเป็นการฝึกในตัวครับและอีกอย่างมันช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นด้วยอย่างผมบอกท่าบอกอะไรไปเงี้ย นะครับ อย่างผมบอกอะไรนะบอกท่าโปเกมอนไปเงี้ย นะครับ บางคนก็ เนี่ยบางคนก็แบบพี่เป็นภาษาไทยได้หน่อยผมโอ้โหผมจำไม่ได้ครับภาษาไทยมันคืออะไรนะฮะทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ครับ ไม่มีปัญหาคือเกมไม่ได้ใช้ภาษาอะไรเยอะแต่ถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษถือว่าเป็นการฝึกไปด้วย นะครับภาษาไทยเราใช้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วครับ นะฮะเป็นการฝึกนะครับอันไหนไม่รู้ก็เอาไปแปลครับผมก็ใช้วิธีนี้ครับ อ่านไม่ออกไม่เข้าใจเอาไปแปลได้เดี๋ยวนี้แปลง่ายด้วยนะครับโอเคฝากฟีเจอร์นี้ไว้ครับผมนะฮะเปลี่ยนภาษาได้นะฮะใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยฮะนี่ นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอตัวไปปั่นจักรยานก่อนสวัสดีครับ